มึงทำอะไรไว้จ๋า
นี่ไง กูกำลังกดหวยยี่กีตามอาจารย์ตินที่เขาส่งให้ในกลุ่มไง มึงไม่รู้จักเหรออีป๊อปอีบ้านนอก
ไหนๆก็ดูด้วยซิทำยังไงวะ
รอบเนี้ยกูกดไปแล้วเดี๋ยวมึงรอดูนะไอ้ป๊อปเดี๋ยวมันจะบวกละ อ่ะกูได้ตังค์อีกแล้วมึงเห็นไหม เนี่ย แล้วรอบเนี้ยมึงก็แค่จิ้มตามที่เขาส่งเลขมาในกลุ่มเนี่ยแล้วมึงก็รอกระดานปิดแป๊บหนึ่งนะไอ้ป๊อป มึงคอยดูนะ
ก็ดูอยู่เนี่ย
เห็นไหมกูได้เงินอีกแล้วป๊อป
เฮ้ยมึงมันเล่นง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ เดี๋ยวกูจะชวนพ่อชวนแม่กูมาเล่นด้วยดีกว่า
ก่อนจะชวนพ่อชวนแม่มึงมาเล่นเนี่ยมึงทักไปหาอาจารย์ตีนก่อนไหมป๊อป อ่ะเนี่ยมึงรอดูเลย เนี่ยเห็นไหมกูได้ตังค์อีกแล้วมึงได้ตังค์ง่ายไหมล่ะป๊อป
เออ มึงกดให้กูดูอีกสักรอบสิ ถ้ามันเข้านะกูจะเกณฑ์คนทั้งหมู่บ้านมาเลย
ได้ มึงรอดูเลยสูตรอาจารย์ตินน่ะเขาแม่นมาก ถ้าไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวกูให้เหยียบเลย เห็นไหมได้อีกแล้ว